โจ๊กออกมาวิเคราะห์คดีแตงโมเนี่ยเพราะแกเนี่ยเป็นรองผบ.ตร.ในเวลานั้น แต่แค่ข้อมูลที่แกพูดเนี่ยมันไม่ตรงที่แกออกมาพูดกับสื่อ เพราะว่าข้อมูลที่ผมมีเป็นข้อมูลที่ลึกและเป็นข้อมูลที่ ข้อเท็จจริง ส่วนใหญ่เป็นข้อเท็จจริง ก็คือ แกไม่ได้ถูกห้ามจากรองผบ.ตร.อีกคนหนึ่ง แต่บิ๊ก เป็นคนไม่ให้บิ๊กโจ๊กทำคดีนี้บิ๊ก จะไปคุมคดีนี้ด้วยตัวเองเพราะบิ๊ก เป็นเพื่อนสนิทพ่อของไอแซน นะครับ บิ๊ก เป็นเพื่อนสนิทพ่อของไอแซน แต่ถามว่าผมจะนั่งเปิดประเด็นแต่ละประเด็นทุกประเด็นในไลฟ์เดียวไหมผมทำไม่ได้ ผมต้องเก็บข้อมูลมาให้ละเอียดและชัดเจนแน่นอนถึงผมจะออกมาพูดเพราะว่าผมไม่อยากจะพูดอะไรที่ไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นบิดเบือน เข้าใจไหมครับจะได้ตอนเวลาคนเอาไปสื่อต่อหรือจะเอาไปเล่าให้เพื่อนๆต่อเนี่ย จะได้เขาไม่ใช่ว่าได้ข้อมูลเท็จอยากให้เขามีข้อมูลที่ เป็นข้อมูลตรงไปตรงมาหรือเป็นข้อมูลที่มีน้ำหนักพอ ก็คือ ผมอ่ะ ผมก็มีไลน์บิ๊กโจ๊กผมก็มีเบอร์บิ๊กโจ๊กแต่ไม่ได้ add ไลน์ไป ก็ไม่ได้โทรไปหาแก เพราะว่าไม่รู้ว่าจะคุยกับแกว่าอะไรแต่สิ่งที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยแก ออกมาวิเคราะห์คดีเนี่ยเพราะว่าแกเป็นตำรวจ เป็นรองผบ.ตร.ในเวลานั้น แล้วไม่มีใครทางฝั่งบ้านพระอาทิตย์เอาข้อมูลไปให้แกพูดนะไม่มี แต่สิ่งที่แกพูดเนี่ยเพราะว่าแกโดนสกัด จากบิ๊กโดยตรง เพราะว่าผบ.เป็นคนสั่งเองว่าจะลงไปดูคดีนี้ด้วยตัวเอง บิ๊กโจ๊กอย่าไปยุ่ง แล้วด้วย บิ๊กเนี่ยเป็นหัวหน้า ของบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็ ขัดความสั่ง คำสั่งไม่ได้ เขาสั่งมาเขาก็ต้องทำตามนั้น แต่บิ๊กโจ๊กจะบอกว่ารองผบ.ตร.อีกท่านหนึ่งบอกว่าคดีนี้ทำเม่นทำแม่อะไรนั้นอ่ะ อย่าไปยุ่งเลยมันไม่ใช่ ตรงเนี้ยผมอะ ผมมองว่าข้อมูลของบิ๊กโจ๊กตรงนี้นะอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงก็คือ จากบิ๊ก มาเป็นรองผบ.ตร.อีกท่านหนึ่งบิ๊กโจ๊กอาจจะกักข้อมูลไว้หรือไม่อยากจะพูด หรือจะให้เกียรติ ด้วยเหตุผลอะไรผมไม่รู้แต่ ผมอะ เชื่อมั่นใจสนิทใจ ว่าคนที่ห้ามบิ๊กโจ๊ก ยุ่งเรื่องคดีนี้แต่เรื่องเนี้ยก่อนที่บิ๊กโจ๊กจะออกมาพูดอีกเนี่ย ผมอะบอกทางอาจารย์ปานเทพพี่หมอ ไปเรียบร้อยแล้ว ว่าบิ๊กโจ๊กเขารู้คดีแตงโมไม่ใช่เป็นคดีอุบัติเหตุ อาจารย์บิ๊กโจ๊กเขารู้เป็นคดีฆาตกรรม แต่คนที่สั่งให้บิ๊กโจ๊กอย่ายุ่งคดีนี้ก็คือบิ๊ก แต่เมื่อบิ๊กโจ๊กออกมาพูดแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้ให้ข่าวเรื่องบิ๊กโจ๊กเรามองว่ามันเป็นคนละส่วนบิ๊กโจ๊กเขาเป็นรองผบ.ตร.ในเวลานั้นแล้ว เขาอาจจะ มองว่าเราทำอยู่หรือทำอะไรอยู่ เขาอาจจะแบบ อยากจะออกมาพูดหรือจะให้ข้อมูลเนี่ยก็เป็น ความดีของแก